ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพาเอาด้วงมะพร้าวเข้าฝักกันนะครับ นี่ฮะด้วงมะพร้าวด้วงสาคูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ ครับผม นี่นะฮะ อันนี้ด้วง 55 วันนะครับผม เลือกแต่ตัวใหญ่ ๆ นะครับ เอาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ นี่ครับเลือกเลยนะครับนี่ดูตัว นี่นะครับอย่างนี้เลยนะครับผม ครับ หลังจากเราคัดแยกไอ้ตัวด้วงที่จะทำพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับ ก็เอาไปใส่กระมังนั้นได้เลยฮะ กระมังนี้110ตัวนะครับ ผมใช้110ตัวพอครับ นี่ฮะประมาณนี้มีแต่คัดไซส์ตัวอ้วนๆเลยนะฮะตัวใหญ่ๆเลยครับผม เดี๋ยวดูครับ นี่ฮะ เอาไปวางไว้อย่างนี้เลยนะครับ ครับด้วง110ตัวนะครับ ลงไปในกระมังมะพร้าวแล้วนะครับ ครับ หลังจากเขาลงด้วงลงหมดแล้วนะครับ เริ่ม